วันนี้เรามาซ่อมเทปที่ขาดด้วยสกอตเทปใสกันนะครับผม วิธีการแก้ปัญหาเทปขาดแบบนี้นะครับผม เพียงแค่นำสกอตเทปใสกับกรรไกรมาครับ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ แกะสกอตเทปใสออกมานิดนึง จากนั้นก็นำไปแปะไว้บนโต๊ะ เป็นระนาบแบบนี้ครับ ข้อควรระวังก็คือระวังเทปม้วนด้วยนะครับผม พยายามให้มันเป็นในระนาบเดียวกันนะ ทำการกดเทปลงไป แล้วหลังจากนั้นก็ตัดมัน นำมาประกบกัน แล้วก็ตัดแต่งสักนิดหน่อยครับ เพื่อให้มันเท่ากับเส้นเดิม แล้วก็หมุนกลับเข้าไปแบบนี้เลย วิธีง่ายแบบนี้เลยนะครับ ข้อควรระวังก็คือ ตอนตัดแต่งระวังอย่าให้เผลอไปตัดตัวเทปนะครับผม มาลองฟังกันเลย เพียงเท่านี้เทปที่เสียหายก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับ
ให้กับเขา แต่ใจเขามันดันไม่ยอม